โอ้ ปลาโขงบ่นี่ ปลาโขง ปลาโขง อึ่งลาย อึ่งลาย อึ่งหวาย อึ่งหวาย โธ่ เอาบักไข่ก็มี มีฮอดบักไข่ นี่ เอาไปบ่มเอา นี่ครับพี่น้องครับ เห็ดเผาะกับอึ่งครับ สิมาส่งเพิ่นครับ เต็มถังเลยมื้อนี้ อันนี้อึ่งไข่ครับ อันนี้เห็ดเผาะนะครับ สิไปส่งเพิ่นแล้วก็สิเมือขอนแก่น เมือสารคามเลยพี่น้องมื้อนี้นะครับ อัดไปเต็มถังเลยครับ ทั้งเห็ดเผาะแล้วก็อึ่งไข่นะครับ นี่เต็มถังเลยมื้อนี้ เอาจวด สวัสดีครับพี่น้องครับ กำลังสิไปส่งเห็ดเผาะ แต่ว่าเห็นผักติ้ว พี่น้องเพิ่นว่าเก็บผักติ้วมาให้นำแหน่เด้อ เพิ่นว่า ยอดงามๆเลยพี่น้อง ผักติ้ว ป๊าดโธ่ มีแต่ยอดใหม่ๆ นี่ครับ อ่อนๆเลย ผักติ้วขาวอย่างดี นี่ ไปใส่แกงเห็ดเผาะ เก็บผักติ้วก่อนพี่น้อง พี่น้องเพิ่นว่าซื้อเห็ดเผาะแถมผักติ้วให้นำแหน่เด้อ ว่าซั่น ก็เลยเห็นอยู่ข้างทาง จอดรถเก็บก่อนครับพี่น้อง มีแต่ยอดใหม่ๆอ่อนๆเลยครับ นี่ ผักติ้วสวยๆงามๆเลย กำลังแตกออกใหม่ๆครับพี่น้อง นี่ ยอดงามๆเลยครับ ผักติ้วครับ เก็บผักติ้วก่อนนะ โอ้ นี่เฮีย <laughs> ห้อยไว้นี่ เก็บผักติ้วก่อน มีแต่ใบสวยๆเลย มันอ่อนๆอยู่พี่น้องครับ หลายคัก ข้างทางนี่ผักติ้วนี่ ใส่แกงเห็ดเผาะได้คักเบิดเท่านั้น นี่ เก็บเอาเลย ใหม่ๆอ่อนๆเลย ยังนิ่มๆอยู่ มีแต่ยอดอวบๆงามๆ ต้นเดียวก็พอแล้วครับนี่ หลายแฮง แต่ส่งไปกับเห็ดเผาะ ให้พี่น้องทางไกลเพิ่นว่าบ่มีผักติ้วใส่แกงเห็ดเผาะก็เลยจอดเก็บนะครับ จอดเก็บผักติ้วข้างทางครับพี่น้อง เอาหลายๆโลด มันหลายเจ้าหลายคนครับเพิ่นสั่งมา โอ้ย ดอกนี่คืองามแท้ตัวนี้ เบิ่ง นี่ นี่ครับ ยอดอ่อนๆเลยครับ ผักติ้ว ใหม่ๆเลยครับ จอดรถข้างทาง <laughs> เก็บผักติ้ว เอาเห็ดเผาะไปส่งเพิ่นก่อนนะครับ ช่วงบ่ายพุ้นล่ะจั่งสิได้ไปขอนแก่นนะครับ เพราะว่าทางขอนแก่นก็สั่งอึ่งไข่ สั่งเห็ดเผาะหลายอยู่ สิได้ไปส่งทางขอนแก่นนำ แต่ว่ามื้ออื่นนะครับ สิได้ไปลำอยู่หนองเรือครับ มื้ออื่นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ส่งของให้เพิ่นก่อนนะครับ โอ้ เต็มกำ ไปส่งของให้เพิ่นก่อนมื้อนี้นะครับ ทางไกล ทางกรุงเทพฯ ทางระยอง ชลบุรีนะครับ เพิ่นสั่งเห็ดเผาะมาหลายเมื่อวานนี้นะครับ โอ้ เต็มกำแล้ว ใส่ถุงอีกก่อน เก็บผักติ้วครับ เก็บผักติ้ว ปาด เต็มถุงละ เก็บผักติ้วไปให้พี่น้องทางไกล ทางอื่นเพิ่นหาผักติ้วยาก ไปยังจารย์หลอยเห็นจารย์หลอยจอดเก็บให้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้พร้อมกันกับเห็ด ผักติ้วมีแต่ยอดงามๆ อ่อนๆ เลยครับ บ่อึดยามนี่ฝนตกเล็งๆ นี่ผักติ้วแฮงหลาย มันยอดอ่อนๆ แฮงเด็ดแฮงแตก ครับนี่ ผักติ้วสวยๆ เลยนะครับ อึ๊บ เต็มถุงแล้ว เอาไปปันให้ผู้ละถุงผู้ละกำ พอได้ใส่แกงเห็ดครับ นี่ครับผักติ้วครับ ไปตลาดไปเบิ่งน้องงัวน้องชมพู่ก่อน เพิ่นจะได้น้องงัว ปู๊ อยู่พี้แฮงหลาย โอ้ เก็บเอาอีกก่อน หลายแฮง สิยัดเอา อ่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปตลาด ไปส่งของแล้วก็สิไปตลาดไปเอาอึ่งไข่กับอันน้องงัวนะครับ ให้น้องชมพู่เพิ่นสั่งมานะครับ แล้วก็พี่น้องป้องปายเฮา ตอนนี้เห็ดจารย์หลอยเอาไปเต็มถังเลยนะครับ อยู่ในรถนี่ เตรียมไปส่งให้เพิ่นนะครับ รอรับได้เลยนะ สำหรับท่านที่สั่งเห็ดเผาะแล้วก็อึ่งมานะครับผม โอ้ย ฝนตกแล้ว เอา เก็บผักติ้วแล้วว่างั้นนะครับ มาฮอดตลาดแล้วบัดนี้ ผักติ้วได้มาสองถุงเลย มาฮอดตลาดแล้วสิมาเบิ่งน้องงัวกับอึ่งไข่ เอาเมือขอนแก่นสารคามนะครับพี่น้อง ถึงแล้วครับตลาดของป่าตามฤดูกาลนะครับ นี่ครับ เอาใส่ถังไว้เรียบร้อยครับ สิเอาเมือขอนแก่นนำ แล้วก็สิส่งให้พี่น้องทางไกลนำที่เพิ่นสั่งมาเมื่อคืนนี่ หลายเจ้าอยู่ครับ ทั้งกรุงเทพฯ ทั้งชลบุรี ทั้งระยอง ทั้งอันสงขลาก็มีนะครับ โอ้ หลายจังหวัด อ่ะ นะ ปิดถังไว้นะครับ ไปเลาะเบิ่งตลาดก่อนบัดนี่ ป๊าด น้ำโขง น้ำโขงขึ้น น้ำโขงขึ้น น้ำหลายเลย ฝนตกหลายมื้อว่างั้นนะครับ น้ำโขงขึ้น พุ้นนะ แนมไปขาวจากภาคเลย อัพ ไปดูซิมีอะไรบ้างวันนี้ตลาดเรา นี่ เตรียมของสิเอาเมือขอนแก่นสารคามพี่น้อง เทิงสิไปส่งทางไกลนำ มาดูตลาดวันนี้ ได้ยินแต่เสียงอึ่งฮ้องงอดงอดงอดอยู่นี่ ไปเบิ่งน้องงัวให้น้องชมพู่ก่อน เพิ่นจะได้น้องงัว งอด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 อยู่ เบิดแล้วบ่อึ่งไข่ <laughs> อึ่งไข่เบิดแล้วบ่อึ่งไข่ อ้าเถอะ อึ่งมันสิเบิดยามมันแล้วพี่น้องเอ้ย อึ่งน่ะ มันสิเบิดยามมันแล้ว แต่ว่าเห็ดเผาะนี่กำลังมา เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะได้เยอะเลย เนี่ยก็เสียงอึ่งงอดงอดงอดอยู่นี่ เสียงอึ่งฮ้อง พี่ งอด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 อยู่
กางเกงใน กูดู กูดูอยู่
ใส่หอยบ่ใส่จังได๋นี่ เฮ้ย นี่ จะได้ยังมาบ่ใส่กางเกงใน ใส่อยู่ เออ มันขับใส่ นี่อึ่ง
หลายๆ ได้เลยส่งมาให้หมด ประมาณนี้เลย แล้วว่าเราไปขอนแก่นคือโง่มาไว้
มื้อนี้ ไปมื้อนี้ ไปมื้อนี้ ไปมื้อนี้ยังวะ โอ้ย ลูกอึ่งตัวนี้ ลูกอึ่ง มันเหลือแต่โตน้อยพี่น้องเอ้ย โตใหญ่บ่มีแล้ว เออ <laughs> หายากขนาดเลยโตใหญ่ ขอสิเอาน่องงัว ตัวใดใหม่ๆ งามๆ
เอาแบบบ่ อันนั้นมันจะเอาอันนี้
แบบใด เอาโลนึง
แบบบ่ อันมันเปลี่ยนถุงมันจังบ่แตก
บ่ เอามาซั่น สิไปส่งให้เพิ่น น้องชมพู่เพิ่นอยากได้น่องงัว สิได้ไปขอนแก่นสารคามแล้วมื้อนี้ สองมื้อสามมื้อจังสิได้มา ไปลำ ไปลำ <laughs> บ่จ้า โอ้ เห็ดอันนี้ อุ้ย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  เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งพี่น้อง อืด ผักอิหยัง ผักกะยา กับแกงหน่อไม้เนี่ยสุดยอดเลยนะ ผักกะยา เห็ดเผาะใหม่ๆ งามๆ เลย โอ้ย อึ่งไข่มันก็เบิดยามมาแล้วเนาะ มันก็เซาไข่ละคือว่านั่นล่ะ หายากแล้ว อึ่งไข่ก็ดี เสียงอึ่งก็ฮ้องงอดแงดงอดแงดอยู่ ใส่ได้ไหม ขันได้ละบ่นี่บ่ สิเอาไปส่งก่อนนี่ งามแม่นบ่นี่ งามคือเจ้าของอยู่แม่นบ่ เอาคุยโทรศัพท์อยู่ งามคือเจ้าของแม่นบ่ น้องงัว น้องงัว ให้น้องชมพู่ก่อน บาดนี้ก็สิเมือ สิไปส่งของก่อนจังสิเมือนะครับเนาะ สวยพอดีล่ะ อ่ะ โอเคพี่น้อง แวบ บัดนี้ไปส่งของทางไกล ส่วนขอนแก่นสารคามค่อยทักหากันอีกทีหนึ่งเด้อ ผู้ใดอยากได้อึ่ง ผู้ใดอยากได้เห็ดเผาะนะครับ นะ โอเคครับ